ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวส919 ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่และทุกๆปัญหาค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ดำเนินการตรวจความพร้อมชุดบรรเทาสาธารณภัย เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงที เมื่อได้รับการร้องขอกรณีภัยพิบัติจากน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากจากฝนฟ้าคะนอง และยังได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วนะคะ ตรวจสอบสถานการณ์น้ำตามลำคลองฝาย และจุดเสี่ยงที่จะเกิดเหตุอุทกภัย เพื่อประเมินสถานการณ์เตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชน จากเหตุอุทกภัยที่อาจเกิดขึ้นได้ ซึ่งจากการตรวจสอบนะคะน้ำก็ยังระบายอยู่ในเกณฑ์ปกติ ณ อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้คำแนะนำกิจการ การเลี้ยงไก่ไข่ เป็ดเทศ ไก่พื้นบ้าน และเป็ดไข่ให้แก่เกษตรกร ทั้งนี้ยังได้มอบคู่มือในการเลี้ยงสัตว์ เพื่อให้เกษตรได้ศึกษาและนำไปปฏิบัติให้ถูกต้อง ก่อให้เกิดผลผลิตที่มีคุณภาพ สร้างแหล่งอาหารเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนอีกทางหนึ่ง ณ พื้นที่ตำบลบ้านท่อน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน และกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วของหน่วย เข้าดำเนินการนำรถยนต์บรรทุกน้ำพร้อมน้ำดื่มสะอาด เติมลงถังบรรจุน้ำของโรงเรียนวันเจริญสามัคคี ไว้ใช้สำหรับอุปโภคบริโภค พร้อมทั้งได้นำน้ำดื่มหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มอบให้แก่ครูอาจารย์และนักเรียน เพื่อเป็นการให้ความช่วยเหลือบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำดื่ม และปัญหาภัยแล้ง ณ โรงเรียนวันเจริญสามัคคี ตำบลบ้านไทร อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์นั่นเองค่ะ ไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ